สวัสดีครับผมโค้ชแบงค์สุภคนครับวันนี้เราจะมาคุยในเรื่องของ องค์ประกอบในการเลือกทำธุรกิจของ WorkQ นะครับ มีอะไรบ้างนั้นนะครับเดี๋ยวเราคอยติดตามชมนะครับไปกันเลยครับ แน่นอนครับนะเพราะฉะนั้นใครที่เลือกทำธุรกิจเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผมเองนะครับหรือเพื่อนๆที่กำลังมองหาอยู่เนี่ย ต้องคำนึงถึงองค์ประกอบ7อย่างที่เราเคยเรียนมาแล้วใช่ไหมครับในเรื่องของบริษัทนะครับในเรื่องของ สินค้าในเรื่องผลตอบแทนนะครับในเรื่องของเทรนด์การตลาดนะครับกระแสนะครับแล้วก็ในเรื่องของวิสัยทัศน์ของผู้ประกอบการหรือผู้บริหารบริษัทนั่นเองนะครับแต่วันนี้เนี่ยเราจะคุยถึงองค์ประกอบที่ เราต้องเหน็ดเหนื่อยกันทั้งปี2ปี3ปีแล้วแต่เวลาที่ กำหนดนะครับหรือว่าความขยันอดทนของนักธุรกิจนะครับนะวันนี้เราจะมาคุยเรื่องของ ผลตอบแทนของบริษัท WorkQ นะครับว่า เหมาะสมนะครับหายเหนื่อยไหมกับการที่เราต้องเป็นเหน็ดเหนื่อยทำยอดขายให้กับบริษัทแล้วก็ทำยอดขายให้กับตัวเองนะครับว่าวันนี้มันคุ้มค่ากับการเหน็ดเหนื่อยหรือไม่นะครับเดี๋ยวลองไป ฟังกันนะครับว่า หน่วยการลงทุนเนี่ยมันลงทุนเยอะไหมนะครับแล้ว การทำการตลาดเนี่ยมันยากไหมนี่คือองค์ประกอบนะครับทั้ง7อย่างนั้นนะแต่ว่าวันนี้ องค์ประกอบสำคัญที่สุดนั่นคือในเรื่องของผลตอบแทนทางด้านการตลาดครับเดี๋ยวเราไปชมกันโอเควันนี้เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจเรื่องของผลประโยชน์หรือว่าแผนการตลาดของบริษัท WorkQ นะครับที่จ่ายให้เรานะครับว่า แผนการตลาดของเขานั้นนะครับวิธีการทำเป็นยังไงนะครับแล้วสามารถจะรับรายได้แบบไหนนะครับเดี๋ยวเรา มาติดตามชมกันเลยว่าวันนี้นะครับถ้าเราจะเข้าไปทำธุรกิจกับ WorkQ เนี่ยเราต้องมีความเตรียมพร้อมอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของตำแหน่งทางธุรกิจกันนะครับเราเริ่มกันเลยนะครับตำแหน่งทางธุรกิจของ WorkQ เนี่ยเขาแบ่งเป็นแบบนี้ครับนะการเริ่มต้นธุรกิจกับ WorkQ เนี่ยนะครับเริ่มต้นแบบง่ายๆนะครับใช้สินค้าแค่1ชิ้นท่านก็จะกลายเป็นตำแหน่ง IBO นะครับ IBO เนี่ยคือตำแหน่งที่ไม่สามารถที่จะ มีข้อเสียอยู่นิดเดียวครับไม่สามารถที่จะไปกินแผน balance ได้นะครับแต่มีค่าแนะนำนะครับโดยเริ่มต้นอยู่ที่20 คะแนนหรือใช้สินค้า1ชิ้นแค่นั้นเองนะครับนะถ้าสินค้า1ชิ้นถ้าเป็นดร.ออยก็20 คะแนนถ้าเป็นพวกขมิ้นชันเนี่ยก็จะเป็น100 คะแนนก็จะอยู่ในตำแหน่งของ IBO นะครับรับรายได้มาจากค่าแนะนำเท่านั้นนะครับนะ ต่อไปครับเราก็สามารถที่จะ สะสมตำแหน่งนะครับโดยที่ใช้สินค้าเองนะครับนะหรือใครสามารถที่จะปิดตำแหน่งก็ได้นะครับโดยมีคะแนนอยู่ที่400 คะแนนก็จะกลายเป็นตำแหน่งบอลตำแหน่งบอลจะรับรายได้ต่อวันอยู่ที่ 2,400 บาทนะครับ เดือนหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ 72,000 บาทนะครับแล้วเราก็สะสมเรื่อยๆครับสะสมในการซื้อกินซื้อใช้ในตัวเองนะครับครบ800 คะแนนเนี่ยนะครับท่านก็จะรับรายได้ต่อวันเนี่ยถึง 5,600 บาทต่อวัน แล้วก็รายเดือนอยู่ที่ 168,000 บาทต่อเดือนเช่นเดียวกันนะครับทีนี้ ตำแหน่งทางธุรกิจเนี่ยมีการลงทุนอยู่แค่3ตำแหน่งนี้ครับนะ3ตำแหน่งนี้นะครับนะ เพราะฉะนั้นตำแหน่งอื่นใครที่จะสะสมก็ได้นะครับหรือใช้โครงสร้างในการขึ้นตำแหน่งก็ได้นะครับโครงสร้างในการขึ้นตำแหน่งเนี่ยเขาจะมองที่ตำแหน่ง silver เท่านั้นนะครับใครที่สะสมครบ silver แล้วเนี่ยท่านแค่มี silver แนะนำตรงนะครับนะ silver ข้างซ้าย2คนข้างขวา2คนท่านก็จะกลายเป็นตำแหน่ง Gold ครับนะ ไม่ต้องลงทุนซ้ำเลยนะครับนะ ท่านก็จะปรับตำแหน่งเป็นตำแหน่ง Gold แล้วมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับเป็น 11,200 บาทต่อวันเดือนละประมาณ 330,000 นะครับ สะสมไปเรื่อยครับนะท่านที่จะกลายเป็นตำแหน่งแพลตินัมเนี่ยก็ มี Gold นะครับก็มีตำแหน่ง Gold หรือสะสมจากตำแหน่ง silver มาเป็นตำแหน่ง Gold เนี่ยครับนะซ้าย2คนขวา2คนเนี่ยท่านก็จะกลายเป็นตำแหน่งแพลตินัมรายได้จะเพิ่มขึ้นนะครับเป็น 16,000 บาทต่อวันนะแล้วก็มีรายเดือนอีก 480,000 บาทนะครับนี่คือในการสะสมโครงสร้างขึ้นตำแหน่งนะครับรายได้ท่านก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับใครที่จะเป็น Exclusive นะครับก็สามารถสะสมทำโครงสร้างได้เช่นเดียวกันโครงสร้างเดิมครับจาก Silver เป็น Gold ครับจาก Gold เป็น Platinum ครับถ้าเรามี Platinum นะครับซ้าย2คนขวา2คนก็คนที่ท่านหามา4คนนี่แหละนะครับเพื่อพัฒนาโครงสร้างให้เขาเป็น ตั้งแต่ Gold มาเป็น Platinum Platinum เป็น Exclusive นะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านมีโครงสร้าง Platinum 2คนซ้าย2คนขวาท่านก็จะกลายเป็น Exclusive นั่นเองนะครับ มันไม่จำเป็นต้องซื้อคะแนนสะสมหรือใครที่ใช้สินค้าเองก็สามารถสะสมได้ แต่แนะนำให้ท่านเนี่ยสามารถที่จะสะสมโครงสร้างเพื่ออัพตำแหน่งท่านเองนะครับรายได้ก็จะขึ้นเป็นเดือนละ 600,000 บาทนะครับตำแหน่งล่าสุดนะครับหรือตำแหน่งสุดท้ายเนี่ยจะเป็นตำแหน่งตั้งแต่ Pearl จนถึง Exclusive เนี่ยนะครับเราสามารถมีรายได้จนถึงเดือนละ 900,000 บาทเลยทีเดียวจากแผนเดียวคือแผน balance นะครับทีนี้ในเรื่องของผลประโยชน์มาจากข้อไหนบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน หลังจากที่ทุกท่านได้เลือกตำแหน่งทางธุรกิจแล้วเนี่ยนะครับนะ มันก็จะมีช่องทางในการรับรายได้ทั้งหมด5ช่องทางนะครับช่องทางแรกนะครับเขาเรียกว่าช่องทางจากการขายนะครับ นะข้อนี้เนี่ยบางท่านเนี่ยจะมองข้ามไปว่าเฮ้ยฉันไม่ได้ขายนะแล้วฉัน คือฉันไม่ชอบขายอ่ะเอาง่ายๆนะครับแต่มีบางกลุ่มที่เขาชอบเป็นนักขายเนี่ยกำไรจากการขายปลีกเนี่ยเยอะมากๆนะครับผมยกตัวอย่างเช่นวันนี้ ถ้าเราเป็นสมาชิกเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะซื้อในราคายกตัวอย่างตัวโคชิงจิเนี่ยนะครับในราคาสมาชิกอยู่ที่600 บาทต่อ1กล่องนะครับต่อ1กล่องนะเรามีคะแนนอยู่ที่100คะแนนนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะเป็นนักขายเนี่ยสมมุติว่าเราขายได้1กล่องต่อวันนะครับต่อวันนะครับ เราจะได้การกำไรขายปลีกเนี่ยอยู่ที่กล่องละ600 บาทถูกต้องหรือไม่นะครับ600 บาทนะครับสูงสุดคือกล่องละ600 บาทนะครับ ซื้อ600ขาย 1,200 นะครับนะเพราะฉะนั้นใน1กล่องต่อวันเนี่ยเราจะมีกำไรอยู่ที่600 บาทต่อวันนะถ้าวันหนึ่งคุณขายได้10กล่องต่อวันคุณได้กำไรอยู่ที่ 6,000 บาทต่อวันนะครับ10กล่องเนี่ย 6,000 บาทต่อวันนะเดือนละ180,000ง่ายๆนะครับถ้า ในวันหนึ่งท่านขายได้สัก30กล่อง ต่อวันนะครับ30กล่องต่อวันเนี่ยนะ ท่านจะ มีกำไรจากการขายปลีกเนี่ย วันละ 18,000 บาท วันละ 18,000 บาทนะ เดือนหนึ่งเนี่ยนะเอา30คูณ30เนี่ยท่านจะมี ท่านจะมียอดขายถึงเดือนละ900กล่อง900กล่องเนี่ยท่านคูณ600บาทต่อกล่องก็แบบนะ9 6 54เพราะฉะนั้นเดือนนึงเนี่ยท่านมีรายได้ถึง 540,000 บาทนะครับ อันเนี้ยมาจากการขายปลีกโดยเฉพาะนะครับแน่นอนครับบางคนขายอาจจะไม่ถึงขนาด10กล่องต่อวัน30กล่องต่อวันนะครับแต่มันมีวิธีการขายที่เราได้เข้าไปเรียนรู้ในเรื่องของระบบออนไลน์ใช่ไหมครับบางคนก็อาจจะทำเพจเป็นนะครับบางคนอาจจะยิง Facebook ยิงเพจยิง Google ยิง Instagram คือหลายๆอย่างนะครับมันทำให้ สามารถที่จะขายสินค้าได้ข้อนี้เนี่ยมหาศาลมากแล้วไม่มีเพดานจำกัดด้วยว่าวันนี้เขาได้จ่ายท่านวันละหมื่นสองหมื่นสามหมื่นไม่ใช่ครับยิ่งขายได้เยอะยิ่งได้เยอะนะครับวันหนึ่งถ้าเกิดว่าท่านเก่งในเรื่องของออนไลน์นะครับแล้วสามารถขายได้วันละ100กล่องเป็นไปได้นะ100กล่องนั้นท่านได้กำไรวันละ 60,000 นะครับวันละ 60,000 เนี่ยเดือนเท่าไหร่ท่านคิดเอาเองนะครับข้อนี้มหาศาลมากๆอย่ามองข้ามครับเรื่องของกำไรขายปลีกนะครับข้อที่2ครับผลประโยชน์ข้อที่2เนี่ยมาจากการแนะนำนะครับมาจากการแนะนำนะครับนะเพราะฉะนั้น จาก เราเนี่ยสมมุติว่านะครับสมมุติว่านะครับสมมติว่า ท่านสมัครเข้ามาเป็นนักธุรกิจแล้วเนี่ยนะครับนะสมมติว่าเป็นตำแหน่ง silver แล้วกันนะครับตำแหน่ง silver แล้วกัน ในตำแหน่ง silver เนี่ยเขาบอกว่านะครับ จะมีรายได้จากค่าแนะนำนะครับ 80% นะ 80% ในชั้นลูกนะครับนะ และในชั้นหลานอีก 5% นะครับมี2ชั้นนะครับนะในเรื่องของค่าแนะนำนะครับเพราะฉะนั้น ค่าแนะนำเนี่ย นะครับค่าแนะนำของ silver เนี่ยจะมีอยู่2ชั้นนะครับบอลมี1ชั้นนะครับนะแต่ผมยกตัวอย่างเช่นถ้าท่านเป็นตำแหน่ง silver สะสมแล้วนะครับนะสมมติว่าท่านเป็นตำแหน่ง silver แล้วเนี่ยท่านก็แนะนำ silver ใช่ไหมครับ1คนเป็น silver 800คะแนนใช่ไหมครับนะ อยู่ในด้านนี้อีก นะครับแนะนำตรงนะเป็น silver อีก800คะแนนนะครับนะ ส่วนแนะนำสัก2คนนะครับ silver นะครับนะ silver นะครับ800คะแนน 80% ของ800คะแนนเท่ากับเท่าไหร่ครับเราจะได้ค่าแนะนำอยู่ที่640 บาท640 บาทนะครับแต่ถ้าวันนี้เราแนะนำอีก แนะนำโกสมมติว่าแนะนำโกนะครับสมมติโกเนี่ยนะ โกเนี่ยมีคะแนนอยู่ที่2,400คะแนนเนี่ย ท่านจะได้อีก 80% นะครับนะ 80% เพราะฉะนั้นใน ส่วนของค่าแนะนำเนี่ยเขาแบ่งจ่ายเป็น2ชั้นนะครับนะเป็นชั้นลูก 80% แล้วในชั้นหลานอีก 5% เราสามารถแนะนำครับเราสามารถแนะนำที่ไม่มีการจำกัดชั้นนะครับแนะนำเท่าไหร่ก็ได้ครับมี กำลังหรือว่าความสามารถเท่าไหร่ก็แนะนำไปท่านจะได้อยู่ที่ 80% ของคะแนนที่เกิดขึ้นที่เราแนะนำตรงนั่นเองนะครับค่าแนะนำไม่มีการจำกัดไม่มีขีดจำกัดนะครับจากแบบ Infinity ท่านสามารถที่จะเป็น Silver แนะนำ Gold แนะนำ Platinum ได้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยจะเป็นข้อที่ใครขยันมากได้มากใครที่ขยันน้อยก็ได้น้อยจากค่าแนะนำนั่นเองนะครับนี่คือผลประโยชน์ในข้อที่2ครับการแบ่งจ่ายในค่าแนะนำในข้อนี้ ในแผนที่2เนี่ยนะครับในค่าแนะนำเนี่ยเขาแบ่งจ่ายทั้งหมดเนี่ย 100% นะครับแต่จะแบ่งจ่ายเป็น5 gen นะครับนะจะเริ่มต้นตั้งแต่ตำแหน่งบอลนะครับตำแหน่งบอลเนี่ยนะ ตำแหน่งบอลเนี่ยเขาได้จ่ายอยู่ที่ G1 ก็คือ Gen 1นั่นเองนะครับอยู่80เอ้ย ใช่ครับโทษทีอีก80นะครับ 80% ถัดไปครับตำแหน่ง silver เนี่ยนะครับเขาแบ่งจ่ายเป็น2ชั้นครับ มีชั้น1นะครับและชั้นที่2อีก 5% นะครับ ตำแหน่ง Gold นะครับนะตำแหน่ง Gold ก็แบ่งจ่ายเช่นเดียวกันครับนะครับ อีก3ชั้นนะครับก็คือ 90% ในชั้นที่3นะครับก็คือเป็น Gen 2 Gen 3เนี่ยนะครับอย่างละ5นะครับตำแหน่งแพลตินัมครับนะตำแหน่งแพลตินัมเนี่ยนะครับก็เป็นชั้นแรกเนี่ย 80% นะครับชั้นต่อไปก็ 5% 5% นะครับแล้วก็ 5% ครับตำแหน่งสุดท้ายครับเป็นตำแหน่ง Exclusive ครับก็คือจะจ่ายหมด 100% ครับจะจ่ายไปถึง ชั้นที่5นะครับอีก 5% เช่นเดียวกันนะครับอันนี้คือการแบ่งจ่ายในค่าแนะนำของแผนที่2ครับทีนี้เรามาดูเรื่องของผลประโยชน์ในข้อที่3นะครับข้อที่3เนี่ยเขาเรียกว่าการ จ่ายแบบ balance team นะครับเพราะฉะนั้นของ WQ เนี่ยเขาจะจ่ายอยู่ที่ cycle ละ400คะแนนนะครับ400คะแนนจะจ่ายอยู่ที่ 40% นะครับก็เป็นตามนี้ครับนะครับเขาเรียกแผน balance นะครับนะ balance จากการจับคู่นั่นเองนะครับคู่ละนะครับ400คะแนน ซ้ายและ400คะแนนขวานะครับเท่ากับ 40% นะทีนี้เรามาดูตัวอย่างกันว่าไอ้ 40% เนี่ยนะครับ ที่มาที่ไปมันเป็นยังไงสมมุติว่านะครับเรานะครับอยู่ในตำแหน่ง Exclusive นะครับ Exclusive เนี่ยทุกคนเนี่ย สามารถเป็นได้อยู่แล้วครับคือทุกคนต้องเป็นหมดครับไม่ว่าจะเป็นการแนะนำหรือว่า โครงสร้างที่เกิดขึ้นนะครับจาก Silver เนี่ยนะครับยังไงก็เป็นครับนะเพราะฉะนั้นการที่เราจะมีรายได้จากแผนนี้เนี่ยนะครับ บริษัทบอกว่าถ้ามีคะแนนเกิดขึ้น400คะแนนซ้ายนะครับหรือ400คะแนนขวานะครับบริษัทจะจ่ายอยู่ที่ 40% นะครับ 40% ก็คือคู่ละ160 บาท ดูว่าน้อยนะดูว่าน้อยนะครับนะ ถ้าฝั่งนี้นะครับสมมุตินะครับถ้าฝั่งนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นฝั่งอ่อนนะครับฝั่งนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นฝั่งแข็งนะครับสมมุติว่ามีฝั่งแข็งอยู่สักประมาณ400,000คะแนนนะสมมุตินะ400,000คะแนนนะครับนะ400,000คะแนนนะครับแต่เผอิญว่าฝั่งอ่อนเนี่ยฝั่งอ่อนนะครับฝั่งอ่อนก็จะมีอยู่ที่มาวันนี้นะครับ 40,000 คะแนน นะครับ 40,000 หาร 400 เราจะได้เท่ากับ100คู่นะครับเท่ากับ100คู่ใช่ไหมครับ100คู่ในวันนั้นนะครับ100คู่คูณกับ160ครับวันนั้นท่านจะได้มีรายได้ถึง 16,000 บาท อันนี้ต่อวันนะครับ 16,000 บาทต่อวันแล้วทีนี้ คะแนนที่เกิดขึ้นจากฝั่งอ่อน 40,000 คะแนนจ่ายไปแล้วนะครับนะจ่ายไปแล้ว แล้วมาหักกับคะแนนฝั่งแข็งครับ 40,000 ลบ 400,000 ครับเหลืออยู่ที่ 360,000 คะแนนครับ 360,000 คะแนนนี้เนี่ยนะครับ360,000 คะแนนนี้เนี่ยนะครับ เขาไม่ได้เก็บไว้คำนวณวันถัดไปโดยที่ไม่ได้ตัดออกเลยนะครับไม่ได้ตัดออกนะครับนะสมมุติว่าวันต่อไปนะครับฝั่งนี้มาอีก 40,000 คะแนนนะครับ ก็จ่ายอีก100คู่นะครับคู่ละ160 บาทก็เท่ากับ 16,000 บาทต่อวันนะครับก็หักลบไปเรื่อยๆครับลบอีก 40,000 คะแนนก็อยู่ที่ 32,000 คะแนนนะครับไป 322,000 คะแนนนะครับก็จะเหลือไว้อย่างนี้นะครับตลอดไปนะครับจนกว่าขาแข็งจะหมดนะครับหรือไม่ก็มันจะมาอย่างเงี้ย balance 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 อย่างนี้ตลอดนะครับแผนนี้นะครับจ่ายสูงสุดเนี่ยวันละ 30,000 นะครับ80 บาท ไม่รู้80 บาท <laughs> ทำไมไม่จ่ายสัก800เลยก็ไม่รู้ นะครับ วันหนึ่งเนี่ยเขาจ่ายสูงสุดเนี่ยวันละ 30,000 บาทนะครับโดยที่ไม่ต้องรักษายอดเก็บฝังแข็งนะครับไม่ต้องไม่กังวลเรื่องว่าเขาจะตัดขาแข็งเราทิ้งไหมนะครับเพราะในวันนี้แผนนี้จะเป็นแผนทำเงินนะครับนะบางคนบอกว่าเฮ้ยคู่ละ160 บาทมันน้อยไปต้องดูหน่วยการลงทุนด้วยนะครับนะ ว่าหน่วยการลงทุนของเราเนี่ยมันมากหรือน้อยนะครับ400 คะแนนก็เท่ากับว่า 2,400 บาทเท่านั้นเองนะครับถือว่าเหมาะสมและพอสมควรนะครับไม่เยอะเกินไปไม่น้อยเกินไปแผนนี้ถือว่าผ่านครับ โอเคนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของผลประโยชน์ข้อที่4กันนะครับผลประโยชน์ข้อที่4เนี่ย เขาเรียกว่าค่าลิขสิทธิ์นะครับที่เราไปแนะนำ <coughs> องค์กรหรือว่าแนะนำในกลุ่มสมาชิกนะครับ <coughs> หรือเราเรียก ติดปากว่าเป็น matching นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น matching ของ matching bonus ของ WQ เนี่ยเขาจ่ายทั้งหมด 20% โดยแบ่งจ่ายเป็น4 generation นะครับนะ จ่ายทั้งหมด4 4 4 gen นะครับหรือ4ชั้นนั่นเองนะครับหรือว่าชั้นลูกชั้นหลานชั้นเหลนชั้นโหลนนะครับเพราะฉะนั้นเราคิดง่ายๆว่าเขาจะเริ่มจ่ายเนี่ยนะครับเต็มสุดเลยนะครับ 20% เนี่ยเขาเริ่มจ่ายที่ตำแหน่ง Exclusive เนี่ยนะครับเขาจ่ายอยู่ที่ 20% นะครับรองลงมาครับก็จะเป็นตำแหน่ง Platinum นะครับ Platinum เนี่ยเขาจ่ายอยู่ที่ ชั้นลูกนะครับแล้วก็ชั้นหลานคือ Gen 2นั่นแหละนะแล้วก็มา Gen 3ก็คือ 15% นะครับลดลงมาหน่อยนะครับก็จะเป็นตำแหน่ง Gold นะครับตำแหน่ง Gold เขาจ่ายอยู่ที่2ชั้นครับ นะเป็นชั้น Gen 1กับ Gen 2นะครับแล้วก็ตำแหน่ง Silver นะครับ Silver กับตำแหน่งบอลเขาจ่ายแค่ชั้นเดียวครับคือชั้นแรกคือ ลูกติดนั่นเองนะเพราะฉะนั้นแผนนี้เนี่ยนะครับแล้วรายได้ที่เขาจ่ายเนี่ยมาจากไหนครับก็มาจากแผนที่2ครับก็คือแผน balance รายได้จากแผน balance นะครับก็คือสมมุติว่าตัวเรานะครับ ตัวเราเนี่ยนะครับมันมีทั้งหมด4 gen ใช่ไหมครับนะ4 gen นะครับ ลูกหลานนะครับ นะครับ สมมุติว่าในชั้นแรกเนี่ยในชั้นแรกเราแนะนำตรงใช่ไหมครับแนะนำตรงนะครับ แนะนำอย่างนี้นะครับ เขาเรียกว่าการแนะนำตามชั้นนะครับ <coughs> เราแนะนำ A A แนะนำ B B แนะนำ C C แนะนำ D นะครับนะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นเจน1เจน2เจน3แล้วก็เจน4นะครับเพราะฉะนั้นใครที่เป็น Exclusive เนี่ยนะครับ <coughs> ก็จะได้รับทั้งหมดเนี่ย4ชั้นเลยนะครับ เราก็มาดูรายได้ของแต่ละชั้น สมมุติว่าเราแนะนำใน A ใน A มีรายได้อยู่ 100,000 บาท สมมุตินะครับ 100,000 บาทเนี่ย เรารับ 5% ก็คือ 5,000 บาทนะ 5,000 บาทนะครับ 5,000 บาทเลยของ รับ 5,000 บาทนะครับอันนี้คือเจนที่1นะครับนะ เจนที่1สมมติเรามีลูก2คนเราก็อีก1คนก็จะรับ 100,000 บาทนะครับรายได้แต่ละคนเนี่ยมันแตกต่างกันนะครับเราก็ได้รับอีก 5,000 บาทนะครับนะ 5,000 บาท แต่สมมุติว่า ในชั้นเจน3เนี่ยนะครับ มี2คนมี4คนมี8คนมี16คนใช่ไหมครับแต่เผอิญว่าใน4คนเนี้ยมีรายได้ล้านหนึ่ง1 ล้านบาท นั่นแสดงว่าเราจะได้รับ ผลประโยชน์จากค่าลิขสิทธิ์ที่บริษัทจ่ายให้ 5% เนี่ย อยู่ที่ 50,000 บาทนะครับบริษัทไม่ใช่ว่าหักรายได้ของนายซีมาจ่ายไม่ใช่นะครับบริษัทจ่ายเพิ่มซึ่งเป็นค่าลิขสิทธิ์มาตั้งแต่แผนแรกคือค่าแนะนำครับเราแนะนำใครนั่นคือลูกเราครับคือลูกตรงเพราะฉะนั้นแผนนี้เนี่ยยิ่งแนะนำเยอะยิ่งได้เยอะนะครับนะเพราะเขาจ่าย4ชั้นนะครับยิ่งเราแนะนำ10คนนั่นคือชั้นลูกนะครับนะ10คนแตก10คนก็กลายเป็นชั้นหลานเนี่ยเรามี100คน100คนแตก10คนเป็น1,000คน1,000คนแตกคนเป็น10,000คนเพราะฉะนั้น10,000คนเนี่ยมีรายได้เท่าไหร่ครับนะถ้า 10,000 คนนี่มีรายได้คนละ เอาไว้คนละ 10,000 บาทนะครับใน 10,000 คนมีรายได้คนละ 10,000 บาทนะครับ นะ 10,000 คูณ 10,000 เท่ากับเท่าไหร่ครับ 10,000 คูณ 10,000 เท่ากับ10 ล้านใช่ไหมนะ10 ล้านเนี่ยเราคิดเป็น 5% เนี่ยนะ ล้านละ 50,000 เนี่ยเราได้ถึงเดือนละ 500,000 บาทนะครับอันนี้คือเฉพาะค่าลิขสิทธิ์อย่างเดียวนะครับนะเพราะฉะนั้นแผนเนี้ย ไม่มีเขาเรียกว่า infinity นะครับไม่มีขีดจำกัดในการแนะนำไม่มีขีดจำกัดในการจ่ายนะครับแผน2ค่าพละนี่เขาจ่ายที่วันละ 30,000 บาทแต่ค่าแนะนำนะครับกับค่า matching เนี่ยเขาไม่มี limit ในการจ่ายเพราะฉะนั้นใครที่มีความสามารถแนะนำได้มากที่สุดนะครับ รายได้จากแผนเนี้ยจะมหาศาลมากๆนะครับเพราะฉะนั้นคนขยันนี่แหละนะครับคนขยันหาคนจากที่มาหลักสูตร147ก็แล้วแต่นะครับตรงนี้จะมีรายได้แบบมหาศาลมากๆนะครับเขาเรียกว่าแผนลิขสิทธิ์คือรายได้จาก matching ที่เราไปแนะนำเข้ามานั่นเองครับ ส่วนรายได้ที่เป็นช่องทางที่5นะครับมันเป็นรายได้ของ On Sale นะครับ On Sale เนี่ยมันเป็นของอนาคตที่เขาจะเริ่มจ่ายตั้งแต่คนที่มีตำแหน่งนะครับในเรื่องของ Pearl นะครับนะเพราะฉะนั้น Pearl Exclusive เนี่ยบริษัทจะเริ่มจ่าย On Sale ก็คือว่าเอารายได้ทั้งหมดเนี่ยมาแบ่งปันในเรื่องของใครที่เป็นตำแหน่งกี่คนกี่คนก็เอาเปอร์เซ็นต์นั้นเนี่ยมาหารแบ่งกันกี่คนก็แบ่งกันไป สมมุติว่ามีเงินอยู่ก้อนหนึ่ง1 ล้านบาทนะครับมีคนก็แบ่งกันไปประมาณนั้นนะครับนะอันนี้คือผลประโยชน์ของ On Sale ของ คนที่มีตำแหน่งแล้วนะครับตอนนี้เรายังไม่ต้องพูดถึงนะครับเราแค่ทำหน้าที่ตัวเองก่อนนะว่าเรามีหน้าที่อะไรนะครับการที่เราสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกเสร็จแล้วเนี่ยแล้วทำตัวเองเป็นนักธุรกิจเลือกตำแหน่งในธุรกิจที่เราต้องการเสร็จปุ๊บเนี่ย เรามีหน้าที่แนะนำธุรกิจให้กับคนรอบๆข้างคนที่เรารักมันถึงจะเกิดรายได้ขึ้นมาแต่ถ้าวันนี้เรายังไม่ได้ทำหน้าที่ของเราเลยนะครับ เราก็ไม่มีไม่ต้องไปฟังตำแหน่งของเกียรติยศนะครับที่เราจะขึ้นเวทีรับโล่รับรางวัลรับสูตรรับรถรับเงินรางวัลเนี่ยยังไม่ต้องคิดนะครับคิดแค่วันนี้เราทำหน้าที่เราก่อนว่าเราจะเป็นนักธุรกิจตำแหน่งอะไรรับรายได้เท่าไหร่ นะครับแล้ววิธีการที่เราจะรับแผน1แผน2แผน3ต้องทำอย่างไรนะครับอันนี้หาที่เราต้องมาคิดแล้วก็ดำเนินวิธีการที่เราจะเอาตามแผนที่บริษัทจ่ายได้ออกมาให้ได้เท่านั้นเองนะครับ ที่ส่วนของบทบาทและหน้าที่ของนักธุรกิจที่กำลังหานะครับช่องทางที่จะสร้างรายได้หรือ สร้างรายได้เสริมให้กับตัวเองนะครับในช่วงระหว่างที่เราเกิดวิกฤตแบบนี้นะครับเราสามารถที่จะไป search ดูข้อมูลนะครับใน YouTube ต่างๆนะครับ ในเรื่องของบริษัท WorkQ นะครับหรือเข้าไปใน YouTube คำว่า147 เคล็ดลับจับเงินล้านนะครับที่ผมได้โพสต์ไปนะครับหรือใครที่ต้องการธุรกิจเสริมหรืออาจจะเป็นธุรกิจหลักนะการทำออนไลน์นะครับก็สามารถโทรปรึกษากันได้หรือติดต่อผู้แนะนำของท่านก็ได้นะครับวันนี้เป็นโอกาสนะครับที่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยนะครับหรือคนที่ยัง หางานนะครับรายจ่ายอาจจะไม่พอนะครับกับรายรับนะครับ นะรายรับน้อยเกินไปนะครับกับรายจ่ายนะครับอยากมีรายได้เสริมเข้ามาในครอบครัวเนี่ยก็สามารถที่จะโทรปรึกษาเราได้นะครับเรายินดีจะให้ความรู้นะครับแล้วก็คำแนะนำดีๆจาก WorkQ นะครับโอเคนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับวันนี้ครับ